สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อันพี่ช้างก็เอาหลักหน่วยบนสูตรที่น่าสนใจนะคะ น่าสนใจมากนะ สูตรนี้มีแค่สองตัวมาตัวนะคะ เราลองมาคำนวณดูค่ะ ก็เพิ่งเข้ามาเพิ่งเดินเข้ามาแค่สองสามงวดเองนะคะ ก็ยังน่าสนใจอยู่นะคะ หาว่าเขาเพิ่งเข้าแบบนี้ก็น่าลุ้นอยู่นะคะ มา แล้วก็จะมีหลักหน่วยบนตัวเดียวอีกนะท่านผู้ชมนะ หากว่าท่านชอบก็กดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวก็จะมาจับคู่ให้นะคะ ก็วันนี้ก็วันที่ยี่สิบหกแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาจับคู่กัน บางท่านก็อาจจะอยากจะได้เร็วๆแล้วนะ ขอฝากฝากอ่านสักนิดนะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ นี่จะเป็นสองตัวล่างนะคะท่านผู้ชม บวกกันสองครั้งแล้วก็บวกหนึ่งนะคะ ก็เป็นสี่เป็นหกเป็นเจ็ดนะคะ เอาเจ็ดมาวางค่ะ เจ็ดแล้วก็แปดนะคะ เข้าสองตัวเลยเห็นไหมคะท่านผู้ชม แต่เราก็วงแค่หลักหน่วยก็พอค่ะ มาดูงวดที่สองกันค่ะ งวดที่สองเก้าเก้าก็แปดนะคะ แปดบวกสองก็เป็นสองแล้วบวกหนึ่งก็เป็นหนึ่งนะคะ เอาหนึ่งมาวางค่ะ หนึ่งสองเห็นไหมคะ ตัวนี้ก็เข้าสองตัวเลยนะ น่าสนใจไหมคะ น่าสนใจมากเลยอ่ะ อืม ตัวนี้ก็เข้าเห็นไหมคะ ตัวนี้นะ เข้าสองตัวเลยนะคะ อาจจะพูดเบาไปนิดเนาะ มาดูงวดที่สามกันค่ะ สี่สี่ก็เป็นแปดนะ แปดบวกสองก็เป็นหกค่ะ บวกหนึ่งก็เป็นอะไร แปดบวกสองก็เป็นศูนย์ บวกหนึ่งก็เป็นหนึ่งนะคะ ก็เอาหนึ่งมาวางค่ะ หนึ่งแล้วก็สองนะคะ อ่า ตัวนี้มันเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ มาดูงวดที่ งวดที่เพิ่งออกกันค่ะ เห็นไหมคะ พี่ช้างคลิปไม่ยาวนะ ช่วงนี้คลิปไม่ค่อยยาวนะคะ สี่ห้านาที สองสามนาทีเองค่ะ อ่า สองสอง อันนี้ก็เป็นสองเป็นสี่นะคะ สี่บวกหนึ่งก็เป็นห้านะ เห็นไหมคะ สองสองก็เป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้านะคะ เอาห้ามาวางค่ะ ห้าแล้วก็หกนะคะ อ่า ตัวที่หลักหน่วยคือตัวนี้นะคะ มาดูงวดที่ ที่จะออกกันค่ะท่านผู้ชม งวดที่จะออกกันเนาะสี่สี่ก็แปดนะสี่สี่ก็แปดอ่ะสองแปดก็สิบหกนะบวกหนึ่งก็สิบเจ็ดนะ สิบเจ็ดเอาเจ็ดแปดเฮ้ยใช่หรือเปล่า เออ อ่ะเจ็ดแปดนะคะท่านผู้ชม เจ็ดแปดนะ ท่านผู้ชมคิดว่าเขาจะมาหรือเปล่านะคะแต่ก็ อันนี้เขาไปตรงกับ ฮะ เดี๋ยวนะ นี่หลักหน่วยของเราทำไมเขาไม่ตรงกับสูตรไหนเลย เขาไม่ตรงเลยท่านผู้ชม นะคะ หกหกแปดแปดแปดเก้า ก็เราไม่แน่ใจถ้าสมมติว่าเขาไม่ตรงกันเขาก็อาจจะไปหลักสิบเขาไปตรงกับหลักสิบเนาะท่านผู้ชมเนาะก็ก็คิดว่าเขาไปตรงกับเนี่ยเขามาตรงกับตัวหลักสิบอันเนี้ยค่ะท่านผู้ชม เห็นไหมคะเขามาตรงกับเลขหลักหลักสิบตัวนี้นะคะไม่แน่ใจว่าเขาจะไปหลักสิบหรือเปล่านะคะ อ่าก็ขอให้ท่านจงโชคดีนะคะก็ลองกลับสลับปรับเป็นนิดหนึ่งนะคะเราไม่แน่ใจนะคะก็ขอให้ท่านจงโชคดีค่ะขอให้เฮงๆค่ะอ่ะคลิปนี้ก็เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกัน หลักร้อยบนหรือว่าสรุป หรือว่าสรุปสองตัวบนนะคะติดตามกันดูนะคะ